Is that you hold me close, don't let me go. Take my heart, don't break it. Love me to my bones. All this time I've wasted. You were right there all along. You and I stargazing, intertwining souls. We were never strangers. You were right there all along.
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่อะไรคะ
ชื่อทิติกรใจดีนะครับ
อ่าเป็น
เป็นประธาน โอท็อป ของเวียงแหงครับ
เวียงแหงนะคะของอำเภอเวียงแหงวันนี้มีอะไรมาออกบูธบ้างคะ
ครับ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็อาหารแล้วก็ของใช้ก็มีครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของ
ก็ ของหลักๆเลยจะมีไทยใหญ่เอ่อปกากยอแล้วก็ไทยลื้อครับผม
อ๋อ อ๋อวันนี้ก็เอาเป็นผลิตภัณฑ์ของของชุมชนใช่ไหมคะที่เอามา
ใช่ครับของชุมชนทั้งสามมีสามตำบลครับผมอันนี้ก็กระจายกันไปทั้งสามตำบล
อ๋อ สั่ง ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวหนูมีคำถามว่าอ่าของชุมชนเอ่อของอำเภอเวียงแหงเนี่ยมีการจัดการยังไงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในชุมชนให้มันมีอ่าผลส่งผลดีกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อ๋อครับครับก็อย่างตอนนี้เอ่อในเชิงการท่องเที่ยวของเวียงแหงนี้อาจจะยังไม่บูมเหมือนทางอำเภอปายนะครับผมแต่ก็ในเรื่องการจัดการก็มีแนวโน้มที่นักท่องเที่ยวที่ปริมาณเพิ่มขึ้นครับผม
ค่ะ อา
ในเรื่องการจัดการก็อย่างเช่นเอ่อทุกๆเอ่อการเอ่อการยอดที่เราได้รับจากนักท่องเที่ยวอะครับเอ่อทางชุมชนหรือว่าทางเอ่อเครือข่ายที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะมีการเก็บเป็นส่วนกลางบำรุงหมู่บ้านประมาณนี้ครับผมหรือว่าอาจจะเป็นการบำรุงในเชิงไม่ได้เก็บแต่ว่าคือผู้ประกอบการเนี่ยจะมีจิตสำนึกในการที่จะมาช่วยชุมชนหรือว่าส่วนรวมครับอย่างเช่นมีงานประเพณีอะไรในชุมชนเอ่อทางผู้ประกอบการร้านค้ารีสอร์ทร้านกาแฟนี่ก็จะเอ่อเข้ามาร่วมสนับสนุนในชุมชนครับผม
ค่ะ อืม อืมทำให้อ่าส่งผลกระทบทางเชิงที่แบบว่าทางบวกมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ ใช่ๆในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ต้องเน้นเป็นหลักเลยก็เอ่ออันดับแรกเลยก็เรื่องขยะนะครับ
อา
เรื่องขยะเอ่อเป็นอันดับแรกนี่ก็มีการจัดการขยะเรื่องเอ่อในส่วนเอ่อท้องถิ่นต่างๆก็มีการสนับสนุนครับในการคัดแยกขยะแล้วก็การรับแลกขยะอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อืม อ๋อ
ซึ่งชาวบ้านก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผม
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้อ่าอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงให้มาบูธของเราที่งานเทศกาลฤดูหนาวค่ะ
ก็อย่างอำเภออย่างอำเภอเวียงแหงวันนี้ก็มาในธีมของ เอ่อ Re Reduce Reuse Reproduct นะครับ แล้วก็ Low Carbon นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เราจะเห็นได้ว่าการจัดตกแต่งนี่จะใช้วัสดุธรรมชาติ แล้วก็วัสดุเหลือใช้เกือบ เอ่อ ทั้งหมดเลยครับผม ใช้ทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็เราจะมีโตนะครับ มีโต โตนี่จะหมายถึง
โตนี่เป็น
เป็นสัตว์ เอ่อ หิมพานต์ใน ในเรื่องเล่าของชาวไทยใหญ่อะครับผม
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งความหมายก็คือให้มีความโต มีความใหญ่ยิ่ง ๆ ขึ้นไปครับผม ซึ่งชาวไทยใหญ่ก็จะแสดงทุก ๆ งานที่เป็นงานรื่นเริง งานมงคลครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปแล้วก็มา เนี่ยครับ มาถ่ายรูปกับ เอ่อนี่เป็นงานงานคราฟต์
ผลิตภัณฑ์
แล้วก็งานผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ครับ
ค่ะก็ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะมาซื้อสินค้าในของอำเภอเวียงแหงเนี่ยก็สามารถมาที่งานฤดูหนาวได้เลยนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ด้วยนะคะที่ให้อ่าความร่วมมือกับเราในการตอบคำถามแล้วก็มีของที่ระลึกเป็นที่เล็กๆน้อยๆเป็นกระเป๋าค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อ่า ชื่ออะไรคะ
ชื่อซุ้มหรือว่าชื่อพี่ <laughs> ชื่อพี่พี่ชื่อพี่พิมพ์ณัฐจันทร์ชัยราชค่ะ
ชื่อพี่ค่ะชื่อพี่ ค่ะ
ค่ะ
เป็น
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านม่วงคำ แต่วันนี้เรามาออกบูธนิทรรศการของ โอท็อป เครือข่ายของอำเภอแม่ริมค่ะ
ค่ะวันนี้วันนี้เอาอะไรมาโชว์ที่บูธบ้างคะ
ค่ะ อ่าที่บูธถ้าเป็นของม่วงคำเรานำผัก อ่าแคล นะคะ เป็นเมี่ยงมิตรม่วนคำ
เมี่ยง
ค่ะ คือเป็นผักใบเขียวนะคะ ที่เป็นราชินีที่มีสารอาหารเยอะ แล้วก็มีถั่วแมคคาเดเมียนะคะ นำมาผสมรวมกันเป็นเมี่ยง ชื่อเมี่ยงมิตรม่วนคำ
เมี่ยงมิตรม่วนคำ
ค่ะ ทานแล้วก็จะมีความสุขม่วนเป็นภาษาเหนือนะคะ แปลว่าสนุกนะคะ
อ๋อ อ๋อสนุกค่ะ
ค่ะ แล้วก็รวมๆเอาพืชผักที่อยู่ในบ้านม่วงคำค่ะ
ค่ะ
นำมาที่บูธการแสดงวันนี้ค่ะ
ค่ะอ่าแล้ววันนี้มีกิจกรรมจะมาถามพี่นะคะว่าอ่ามีแนวคิดในการท่องเที่ยวแบบ Low Carbon แบบไหนบ้างคะ
ค่ะ เอ่อที่ม่วงคำเราเป็นชุมชนเกษตรเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ค่ะ
มีเอ่อการส่งเสริมให้ใช้ผลิตภัณฑ์ให้ได้ประโยชน์ที่สุด อย่างเช่นเอ่อแมคคาเดเมียเราใช้ประโยชน์ตั้งแต่ใบทำปุ๋ยเปลือก
อา
เปลือกเอ่อที่เป็นกะลาเอาไปเผาเป็นถ่านดูดกลิ่นนะคะ เมล็ดก็นำมาทานได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนเมล็ดเล็กๆที่เหลือ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงก่อนเนี่ยเราทิ้ง แต่ตอนเนี้ยเราเอามาทำเป็นสร้อยร้อยข้อมือ เป็นสร้อยข้อมือแมคคาเดเมีย
ค่ะ
เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราทำในม่วงคำก็คือผักแคล
ผักแคล
ค่ะ ผักแคลเนี่ยก็คือ มีทั้งผักสด มีทั้งอบแห้ง
ค่ะ
มีทั้งแปรรูปเป็นเอ่อซุปผักแคล ก็คือใช้ประโยชน์ทุกส่วนของเขาเลยค่ะ ไม่ให้เหลือทิ้งเลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะอยากจะฝากนักท่องเที่ยวว่ามาเที่ยวที่เมืองฤดูหนาวเนี่ยจะฝากยังไงบ้างคะมาเที่ยวที่บูธ
ค่ะ ค่ะ ก็ เอ่อถ้าอยากจะฝากก็ฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านอุดหนุนและก็สนับสนุนสินค้าเอ่อเกษตรอินทรีย์นะคะเพราะว่านอกจากจะเป็นพืชผักที่มีประโยชน์แล้วยังช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ใช้สารเคมีค่ะ
ค่ะ
I was only falling in love. I was only falling in love.